เรื่องเล่ารอบกองไฟ ประสบการณ์อาถรรพ์แห่งพงไพร ส่งคุณหลอนก่อนเข้านอน หนุ่มหาของป่าผจญอาถรรพ์เขาแก้ว บทที่2สถานการณ์ขณะนี้จะมามัวรอสว่างก่อนไม่ได้แล้ว ดงไม้สักทวารเมืองบัดนี้สว่างด้วยคบใต้ปักไว้เป็นทาง ใบไม้ที่เคยรกถูกปัดกวาดจนสะอาดตา ทั้ง8คนมาถึงอย่างรีบเร่งจ่าบุญมองหาศพที่นั่งตรงนี้ได้หายไปแล้ว แต่สิ่งที่ทำให้ตะลึงท่ามกลางแสงจันทร์นวลผ่องสภาพบ้านเมืองได้กลับมารุ่งเรืองอีกครั้ง ได้เห็นผู้คนแต่งกายสวยงามเดินกันไปมาขวักไขว่โดยเฉพาะหญิงสาววัยแรกแย้มสองนาง การแต่งกายนุ่งผ้าสิ้นมีผ้าดิบรัดอกผิวขาวเปล่งปลั่งสมวัย ทำเอาเลือดในกายหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่สู้ซ่าขึ้นมา สถานที่แห่งนี้ มีแต่สิ่งสวยงามน่าเจริญหูเจริญตายิ่งนัก จนลืมภาวะวิกฤตที่กำลังเผชิญ ดารุณีน้อยพอรู้มีชายหนุ่มต่างเมืองมองเข้ามา นางทำเอียงอายแต่ก็ชะม้อยชะไม้ชายตาทำราวกับจะให้ท่านานแสนนึกกระยิมในเมื่อตนเองก็มีวิชาเก่งกล้าจะกลัวทำไมในเมื่อเมียคนก็มีมาแล้วจะลองมีเมียผีดูจะเป็นไรไปผิดกับจ่าบุญที่เป็นคนไม่หลงในรูปโฉมร้องเตือนเพื่อนทันทีไอ้นาน ฟังคำครูเองเตือนบ้างสิวะ ไม่เป็นไรนะจ่าเสร็จธุระแล้วจะตามไปเอง ว่าแล้วก็เดินไปกางแขนโอบสาวน้อย แทบลืมภารกิจว่าจะต้องมาที่นี่เพื่ออะไร มันเป็นคืนที่สว่างราวกับกลางวัน ตุงหลากสีสันถูกแขวนประดับไว้คบใต้ถูกปักไว้ตามแนวถนน มุ่งตรงขึ้นไปที่เจดีย์ใหญ่ มีบันไดนาคและลานประกอบพิธีอยู่ด้านบน คล้ายชาวเมืองนี้กำลังทำพิธีสมโภชเจดีย์ ครู่ใหญ่ต่อมาผู้คนทั้งชายหญิงได้เดินลงมาส่งเสียงจอแจ เข้ามาใกล้เรื่อยๆจนคนทางนี้เริ่มมองเห็นใบหน้าชัดขึ้นชาวเมืองนุ่งผ้าฝ้ายผ้าไหมหลากสีสันผู้หญิงจะเกล้าผมสวมเสื้อและทับด้วยสบายนุ่งผ้าสิ้นเหมือนการแต่งกายของคนล้านนาในสมัยก่อน หนึ่งในนั้นเป็นชายชราที่มีดวงตาดำเป็นเงาเดินเข้ามาร้องถามเจ้าพวกคนแปลกหน้ามาจากไหนทำไมถึงเข้ามาเมืองนี้ได้จาได้ตอบกลับไปว่าหลงทางเข้ามาจะกลับออกไปแล้ว ขอตามเพื่อนที่เข้ามาให้เจอก่อนแล้วจะไป ชายชรามีรอยยิ้มที่ลึกลับออกปากอย่าเพิ่งรีบกลับ ในเมื่อเข้ามาแล้วจะรับรองอย่างดีให้กินอิ่มและพักผ่อนเสียก่อน ชาวเมืองต่างเข้ามาห้อมล้อม จาบุญบริกรรมคาถาขับไล่ผีสาง ทันใดนั้นต้องผงะและตื่นตะลึงเมื่อรู้ว่าชายชรามีอาคมแก่กล้ากว่าตนมีกระแสจิตทรงอำนาจเหมือนพ่อเฒ่าทองคำ อีกทั้งยังต้องคอยคุมทุกคนให้รวมกลุ่มเข้าไว้ทำให้สู้ไม่ได้ถอยก็ไม่ได้ ร้อนใจนักทำได้แต่นึกถึงแต่นานแสนไม่รู้ไปถึงสวรรค์วิมานชั้นไหนแล้ว เมียก็มีทั้งคนยังไม่วายเจ้าชู้ เกรงใจพ่อเฒ่า พวกเราเผลอเข้ามาไม่ได้ตั้งใจ จะกลับออกไปแล้ว ขอเปิดทางเราด้วยเถอะ จะรีบไปไหน ข้าเห็นพวกเจ้ามาแต่ไกล คงจะเหน็ดเหนื่อย เลยเตรียมข้าวปลาอาหารเอาไว้ต้อนรับแล้ว เมืองนี้นานทีจะมีคนต่างถิ่นมาเยือน ให้เผอิญมีงานสมโภชเจดีย์ เราขอเชิญมาร่วมกินดื่มกันก่อน พรุ่งนี้เช้าค่อยกลับ พอพูดจบเฒ่าลึกลับก็ยื่นมือมาจับที่ต้นแขนจ่าบุญ ให้รู้สึกเนื้อตัวอุ่น นึกในใจหรือว่าที่นี่จะเป็นเมืองลับแล ผู้คนที่นี่เป็นคนเมืองลับแล ปู่จายคำเปิง ตรงเข้าจับเนื้อจับตัวคนที่อยู่ใกล้ รู้สึกอุ่นใจในเมื่อมีเนื้อหนังเป็นคนจริงๆ ไม่ได้เป็นภาพลวงภาพของภูตผีปีศาจ งานเลี้ยงเริ่มขึ้นแล้ว พวกหญิงสาวได้ยกถาดผ่านหน้า มันมีปลาไหลเผือกตัวเท่าแขนยาวเป็นวา ถูกผ่าท้องควักไส้ออก เลือดที่ไหลหยดลงมาเหม็นคาวมาก ขณะที่ชายชราได้กล่าวด้วยน้ำเสียงดีใจ ท่านเจ้าเมืองได้ประทานปลาไหลให้ชาวเมืองได้กินกันทั่วหน้า ในเมื่อมีแขกมาเยือนก็ดีใจจะได้แบ่งให้กินด้วย เพียงไม่นานปลาไหลก็ถูกนำมาปรุงเป็นอาหารอันเลิศรส ส่งกลิ่นเครื่องแกงโชยมาจากครัว ครู่ต่อมาก็ถูกนำมาบนคันโตก ภาชนะถ้วยชามล้วนมีค่าเอาไว้ต้อนรับแขกเมือง ปู่ใจกับเฒ่าคำเปิง ไม่ใช่คนเจ้าชู้ ไม่โลภในทรัพย์สิน ยังอดกลืนน้ำลายไม่ได้ ปกติกินอาหารพื้นๆ ผักปลาที่หาได้ นึกแปลกใจ ปลาไหลเมื่อครู่มีกลิ่นแรงมาก ไม่อยากทักว่าเหม็นคาวเหมือนกลิ่นศพ พอนำมาปรุงเป็นอาหารแล้ว ไม่น่าเชื่อว่าจะหอมหวนชวนกินเช่นนี้ พอใช้ช้อนตักเนื้อปลา จ่าบุญคว้าข้อมือ และสั่นหน้าห้ามไม่ให้กิน หน้าตาแกดุอยู่ด้วย ทุกคนเลยวางช้อน แม้จะรู้สึกหิวเพียงใดก็ตาม ยังพูดอยู่เรื่อยๆว่า ไม่ต้องกลัวพวกข้าหรอก ข้าไม่ได้มาทำร้ายพวกเอง จ่าบุญยกมือไหว้ปฏิเสธนุ่มนวล บอกเพิ่งกินอาหารก่อนเข้ามายังอิ่มอยู่เลย ขอนั่งชมการละเล่นเงียบๆ ด้วยมีประสบการณ์ เคยเจรจาหยุดยิงกับแกนนำผกค.ถึงฐานมาแล้ว ความตายอยู่เบื้องหน้ายังเจรจาพาทีด้วยน้ำเสียงไพเราะเสนาะหู การละเล่นของชาวเมืองเป็นที่น่าอัศจรรย์ใจมาก เมื่อสาวงาม7 คนได้อุ้มไหมายืนต่อหน้าแขก ผู้เฒ่าได้เอ่ยถึงกติกาการละเล่นเสี่ยงโชค2 ใน 7 ไหมีของมีค่าซ่อนอยู่ ถ้าใครจับได้ก็เอากลับบ้านได้เลย จ่าบุญยอมเอามือล้วงไหอย่างเสียไม่ได้ แล้วได้กบตัวหนึ่ง ทุกคนต่างฮาเฮชอบใจ แล้วคนถัดมาก็ล้วงมือลงไปด้วยใจลุ้น ปู่ใจก็ล้วงได้ทองคำแท่งชูขึ้นมา แสงจันทร์ส่องเนื้อทองสุกเหลืองอร่าม ต่อมาคำเปิงก็ล้วงได้เครื่องประดับขึ้นมา ทองคำและเพชรพลอยล้วนล่อตาล่อใจคน ทำเอาพวกที่มาด้วยกันต่างมองด้วยใจอิจฉา ไม่มีเสียงตบมือชอบใจสักนิด ต่างนึกในใจทำไมพวกตนหยิบได้แต่เศษอิฐเศษกระเบื้องขณะที่จ่าบุญธรรมสีหน้าเฉยชามาก ดูแววตาคนออกว่าลางหายนะกำลังจะมา ถ้าเองอยากกลับบ้านอย่างปลอดภัย ไม่ถูกปล้นเสียก่อน ก็คืนไหให้เจ้าของเขาซะ ข้าขอเตือน เองไม่ใช่คนโลภใช่ไหม เฒ่าสัปเหร่อคำเปิงกอดไหแน่นแกยากจนมาทั้งชีวิตเป็นคนหากินกับศพ แค่หาข้าวสารกรอกหม้อไปวันๆยังลำบาก เมื่อความรวยมาถึงแกแล้วเรื่องอะไรจะคืนผิดกับปู่จายเขาถูกสอนให้เชื่อฟังผู้ใหญ่มาตั้งแต่เด็ก มองว่าจ่าเป็นคนดีจะต้องมีเหตุผลแน่ที่ให้คืน พอไหถูกวางลงสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อเห็นหนานแสนเดินเอามือกุมสีข้างเข้ามาหาทุกคน ปากบ่นตลอดทาง ข้างหลังยังมีอีกสองคนเดินตามมาคือเกิดกับมาสองเด็กหนุ่มที่หายตัวไปก่อนหน้า จนเป็นเหตุให้ทั้งหมดต้องออกจากที่พักกลางดึกมาตามหา วัวธนูฤทธิ์มันร้ายจริงเชียว มันขวิดสีข้างเจ้าของมันแทบหักทำเอาสวรรค์ล่ม พ่อครูไม่น่าทำฉันเลย หมายความว่าหนานได้ปล่อยวัวธนูออกไปแล้ว หนานแสนสั่นหน้าบอกกับจ่าบุญ ตนเองไม่ได้เป็นคนปล่อยวัวธนูออกมา มันออกมาของมันเอง และตอนนี้ควบคุมอะไรไม่ได้แล้วจะรีบมาบอกทางนี้ให้หลบไปผิดกับสีหน้าของเฒ่าประหลาดที่ทำท่าขบขันระคนบนใบหน้าเหี้ยม ไม่ได้ครั่นครามกับอานุภาพของสัตว์ร้ายที่เกิดมาจากอาคมปลุกเสก รู้ว่าเฒ่าทองคำหมอผีใหญ่ได้ส่งมันมาประลองฤทธิ์กับตน ไหในมือของปู่จายหล่นแตก เลยรีบวิ่งมาหลบหลังจ่า ทองคำแท่งสีเหลืองสุกอารามยั่วยวนกิเลสยิ่งนัก พรรคพวกเดียวกันต่างตรงเข้ามายื้อแย่งไม่เว้นแม้แต่ไหเครื่องประดับของเฒ่าคำเปิงที่กอดไว้แน่นเลยถูกต่อยล้มลงแม้กระนั้นก็ยังนอนคว่ำกอดไหไว้ชนิดยอมตายไม่ยอมให้ใครชิงไปได้ เฒ่าประหลาดยืนหัวเราะชอบใจเสียงดังกังวานเยือกเย็น ใครเลยจะชนะความโลภได้ นานกับจ่าเข้าไปห้ามยังไม่ฟังยังโดนถีบกลับมา พวกมันบ้ากันหมดแล้วจ่าหันมาร้องกับนานให้รีบแก้อาคมเร็วเข้าแต่พอบริกรรมคาถาก็ไม่เป็นผล ใช้ดินปืนขับดินปืนทำลายอาถรรพ์ได้ นานไปแย่งปืนแก๊ปมาบริกรรมคาถาแล้วยิงปืนขึ้นฟ้าดังเปรี้ยงแต่ไม่เป็นผลเลย จ่าบุญผลักนานแสนออกไปในเมื่อตัวการมันยืนคุมอยู่ตรงหน้าเป็นผีใหญ่ที่อาคมแก่กล้ายกปืน HK มาบริกรรมคาถาแล้วยิงในระยะไม่กี่เมตร กระสุนดังแหลมถี่ยิบเป็นชุด ร่างของผีใหญ่อาคมกล้าผงะตามแรงแม้ไม่ผ่านผิวหนังอันเหนียวแน่นก็ทำให้ตาลุกวาวด้วยความโกรธเมื่ออีกฝ่ายตอบโต้ได้แล้วแขนขามีขนสีฟางงอกเส้นผมบนหัวฟูออกมาในปากอ้ามีเขี้ยวงอกจ่าเสยะยิ้มถ้ากระสุนยังยิงออกมาได้แสดงว่าไม่ขลังจริง ตอนนี้พวกที่รุมตีเฒ่าคำเปิงพากันหยุดหมดหันมามองว่ามันเกิดอะไรขึ้นจ่าตะโกนให้หมอบลงแล้วชูระเบิดแบบลูกเกลี้ยงขึ้น นานแสนร้องเฮ้ยร้องห้าม หากปาใส่ระยะมันใกล้เกินไปพักพวกทางนี้จะโดนลูกหลง จ่าบุญยิ้มดุก่อนจะดึงสลักนิรภัยออกปาโด่งข้ามหัวผีใหญ่จอมอาคม เศษดินเศษหญ้ากลายเป็นผงคลีปลิวว่อน ดินระเบิดได้ทำหน้าที่ของมันแล้วสลายอาคมภาพลวงตาออกไป พอฝุ่นจางจึงเห็นบ้านเมืองที่เคยสวยงามได้กลับมาอยู่สภาพเดิม เจดีย์สูงล้ำได้ถล่มลงมาเหลือเพียงฐาน พื้นมีเศษอิฐเศษปูนมากมาย จ่าบุญลุกขึ้นคนแรกไปดึงร่างอันสะบักสะบอมของเฒ่าคำเปิงให้ลุกขึ้น สองมือของแกยังกอดไหไว้แน่นจากกระชากออกมาทุ่มลงพื้นแตกดังเพลง บรรดางูพิษจึงเลื้อยออกมาทำเอาเจ้าตัวแทบเป็นลมหมดสติ ทุกทิศทุกทางในม่านมัวของฝุ่นจากแรงระเบิด ล้วนมีซากศพนอนคว่ำนอนหงายเต็มพื้นที่ ล้วนสวมชุดของพวกผกค.สภาพเนื้อหนังแห้งคล้ำติดกระดูก เหมือนจะขยับแขนขาได้แล้วก็ล้มแผล กะโหลกศีรษะใบหนึ่งกลิ้งหลุนๆมาใกล้เท้าของคนหนึ่ง ทำเอาคนทางนี้ขวัญกระเจิง ในเมื่อหมดสิ้นทางหนีต้องย้อนกลับมารวมกลุ่มกัน นานแสนได้กลิ่นซากติดตัวทำเอาโก่งคอสำรอกออกมา เมื่อสาวน้อยหน้าตาจิ้มลิ้มคือหนึ่งในซากศพพวกนี้ อาคมผีร้าย มันลวงแม้แต่กลิ่นให้หลงไปมั่วสุมกับอสุภะ จ่าบุญหายใจออกแรงไขปริศนาออกแล้ว ที่นี่คือฐานของพวกผกค.ที่ล่มสลายไป ดูจากสภาพศพน่าจะร่วมเดือนแล้ว พวกลาดตระเวนสีนายได้ย้อนกลับมาพบว่าฐานได้ร้างเสียแล้วเผอิญได้พบกับพรานหนุ่มสองคนมาดักยิงสัตว์ที่โป่งจึงจับตัวไว้นำมาที่ดงสักหน้าทางเข้าเมืองร้าง พอตกกลางคืนทั้ง6คนก็ถูกหลอกล่อเข้ามาในเมืองและคงมีอันเป็นไปแล้ว คงหมดเรื่องแล้ว ระเบิดเมื่อกี้ขับมันออกไปได้ ยังไม่ทันสิ้นคำพูดของจ่าบุญมีคนหนึ่งตะโกนชี้ขึ้นไปที่กิ่งไม้ใหญ่ทรงพุ่มใบหนาทึบ แสงจันทร์ทำให้เห็นข้างแก่ตัวมันใหญ่เกือบเท่าคนมีเส้นขนยาวสีฟางเขี้ยวในปากยาวเป็นนิ้ว โดยเฉพาะดวงตาสีดำ มันเป็นเงาทรงอำนาจ นานแสนกับจ่าบุญอุทานขึ้นพร้อมกัน มันคือผีใหญ่จอมอาคมตนนั้นเอง ข้างผีมันนั่นเอง ที่แปลงกายเป็นคนมาหลอกพวกเรา พอสิ้นเสียงของหนานแสนก็ได้ยินเสียงฝีเท้าควบตะบึงของกระทิงใหญ่ข้ามกองอิฐเป็นเนิน มุ่งตรงมาทางนี้ ไล่ขวิดซากศพที่ขวางหน้าบ้างถูกเหยียบร่างแหลกราวถูกรถถังบดขยี้ คนทางนี้เลยเปิดฉากระดมยิงข้างแก่กิ่งไม้ขนาดคนขาขาดลงมาราวกับขวานสับ รีบออกไปจากเมืองเร็ว จ่าบุญร้องสั่ง ข้างแก่ข้ามต้นไม้จากต้นหนึ่งไปสู่ต้นหนึ่งหมายไปดักหน้าคนทั้ง10ไปโหนกิ่งไทรได้ส่งเสียงวากแหลมดังบีบคั้น จนต้องเอามืออุดหู ถึงตอนนี้มันเป็นเป้าปืนอย่างดี จากับนานมีปืน HK ช่วยกันประดมยิงเสียงแทบหูดับ ร่างของมันตีลังกากลางอากาศหล่นลงมาดังตุบบนพื้น ยังงนเงียนทำท่าจะทรงตัวขึ้นมาได้อีก จ่าตะโกนเอามัน คนที่ไม่มีปืนมีเพียงปู่ใจกับคำเปิง โดดมาหลบข้างหลังเพื่อน ที่ได้โอกาสใช้ปืนแก๊ปบรรจงยิงใส่เป้าหมายในระยะไม่กี่เมตร ประกายไฟจากดินขับร้อนวูบวาบ จากับหนานรีบเปลี่ยนแมกกาซีนใหม่ด้วยนิสัยของทหาร ในป่ายามวิกาลสับสนอลหม่าน กลิ่นดินปืนคละคลุ้งไปทั่วบริเวณ ร่างของข้างแก่นอนแผ่หลานิ่งไปแล้ว ต่างเข้าใจว่าเอาอยู่แล้ว มันคาที่แล้ว ปรากฏว่ายันตัวขึ้นมาร้องวาก วิ่งด้วยสี่ขาเข้ามา จ่าบุญแย่งปืนแก๊ปคนหนึ่งจับกระบอกเหล็กหวดมันด้วยพานท้ายเข้าขมับถนัดถนี ข้างแก่หัวทิ่มตกลงไปในแอ่งน้ำลึกสีขุ่นคลัก ต่างวิ่งมามุงดูด้วยใจลุ้นระทึก บ้างก็รีบอัดดินปืนฝอยกากมะพร้าวตามด้วยตะกั่ว เพราะไม่มั่นใจว่าเจ้าสัตว์หนังเหนียวจะตายง่ายๆท่ามกลางแสงไฟฉายมองหากันสับสน พรายน้ำลอยฟ่องมีสัตว์คล้ายงู เลื้อยไปมาในน้ำมากมาย ผิวของมันขาวราวกับไม่เคยโดนแดด มีขนาดท่อนแขนที่อวบใหญ่ของจ่านานบอกปลาไหลเผือกไม่ใช่งู ทันใดนั้นเลือดสดๆแดงฉานลอยขึ้นผิวน้ำ จ่ามันตายแล้วเมื่อกี้ซัดกระบาลแยกเลย สมองไหลแล้วมั้ง ไม่ใช่ เลือดเหม็นคาวเหมือนศพ ต้องเป็นเลือดปลาไหลแน่ ปีศาจเฒ่าไม่สิ้นฤทธิ์ง่ายๆแล้วมันก็เป็นจริงดังคำจ่า เจ้าข้างแก่ผุดขึ้นยืนกลางน้ำ มือทั้งสองข้างจับปลาไหลมากัดทีละตัว ดื่มเลือดสดๆเพื่อเพิ่มพลัง เห็นแบบนี้แล้วจ่าบุญถอยกรูดออกมาแล้วล้วงระเบิด M67 ออกมาชู ทุกคนเห็นแล้วเพ่นอ้าวโดยไม่ต้องเตือนต้องบอกก่อนอีกแล้ว พอถอดสลักนิรภัยก็โยนไปโดนอกข้างแก่ตามด้วยเสียงดังบึ้ม พวกที่วิ่งนำหน้าไปก่อนต่างถูกเศษดินเศษโคลนตกลงมาราวกับหาฝน รวมทั้งเลือดอันแสนเหม็นคาวแทบอาเจียนของปลาไหลผีพวกนั้น ที่ต้นไทรใหญ่อีกต้นเหนือลำห้วย เจ้าสัตว์กึ่งผีโดดออกมาขวางหน้าราวกับมันมีสองร่างแยกกันได้ นานแสนคำเปิงเกิด แทบวิ่งชนกันล้มเมื่อหยุดไม่อยู่ ร่างของเกิดตกลงไปในน้ำไม่ทันปีนขึ้นฝั่งต้องร้องโอย เพื่อนต้องช่วยกันลากขึ้นมา ปรากฏว่าถูกปลาไหลขนาดงูเหลือมกัดเข้าที่น่อง นานแสนชักมีดสปาต้าฟันที่ก้านคอมันทีเดียวขาด เลือดสีคล้ำพุ่งกระฉูดเท่านั้นแหละข้างแก่ร้องวาก เข้ามาจับปลาตัวนั้นขึ้นมายกเทเลือดที่กำลังทะลักลงปาก แม้หยดเดียวจะไม่ให้สูญหาย ราวกับเป็นฟาร์มเพาะพันธุ์ปลาไหลยักษ์ส่วนตัวของมัน เวลานี้มีเพียงต้องออกไปจากอาณาเขตเมืองร้างให้เร็วที่สุด ผู้นำอย่างหนานแสนกับจ่าบุญสับสนมากเมื่อภาพลวงตาหายไปสภาพพื้นที่เต็มไปด้วยต้นไทรใหญ่แผ่รากรัดโบราณสถานเอาไว้ พื้นเต็มไปด้วยคูคลองมากมายเชื่อมต่อกัน และน่าจะเป็นลำห้วยสายเดียวที่กั้นโป่ง ไม่ใช่จะวิ่งไปให้ถึงประตูเมืองได้ง่ายๆ ครั้นจะข้ามน้ำไป แม้ไม่กว้างมากนัก แต่มีเจ้าสัตว์ร้ายว่ายอยู่เต็มผิวน้ำ ขณะที่ข้างแก่กำลังหลงดูดกินอาหารอันโอชะ ทุกคนยังเกาะกลุ่มกันได้เพราะรู้ถ้าแยกออกไปได้ตายแน่ จ้ะตรงนี้ไม่กว้างนัก แต่เราต้องลงไปในน้ำ ปลาไหลผีมันขวางเรา ช่วยโยนลูกเกลี้ยงให้มันกินอีกที นานแสนบอก เหลือลูกเดียวแล้วเอาไว้ใช้ยามฉุกเฉิน มันตามเรามาแล้ว มีคนหนึ่งด้านท้ายขบวนร้องสุดเสียงให้รีบอ่านหาหนทางเอาตัวรอด จ่าบุญโดดลงไปในน้ำถือมีดไล่ฟันปลาไหลยักษ์พวกนั้น แม้จะหากัดแต่สู้คมมีดไม่ได้จนเลือดแดงฉาน แล้วตะโกนบอกให้ช่วยกันลากขึ้นไป คงจะถ่วงเวลาหนีได้ ทำเอาข้างแก่แทบคลั่ง พวกคนข้ามน้ำไปแล้วจะทิ้งไปก็เสียดายรีบดูดเลือดเข้าไปอีก ขนาดร่างกายและอาถรรพ์ยิ่งเพิ่มพูนตอนนี้มันเหมือนหมีใหญ่ตัวหนึ่ง แต่ความปราดเปรียวไม่ได้ลดลงเลย ประตูเมืองอยู่ตรงหน้าแล้วเพียง100 เมตรเท่านั้น ทุกคนวิ่งหอบจนแทบขาดใจ นานแสนชะลอฝีเท้ามาจับคอเสื้อปู่ใจกับเกิดที่วิ่งล้าหลังให้ทันเพื่อน ร้องบอกให้กำลังใจถ้าพ้นเมืองร้างปีศาจมันจะทำอะไรเราไม่ได้ พ่อหันไปมองยอดไทร แสงจันทร์ทำให้ร่างของมันยืนเด่น ลักษณะคล้ายคนมากกว่าข้าง เส้นขนเปลี่ยนเป็นสีดำดูหนุ่มฉกรรจ์ แย่แล้ว ยิ่งมันดื่มเลือดปลาไหลมากเท่าไหร่ จะยิ่งมีพลังแก่กล้า ไม่ต้องคิดแล้วนานช่วยกันฆ่าปลาไหลแล้วโยนให้มันไปเพื่อถ่วงเวลา เสียงหัวเราะดังกังวานในป่าสะกดให้จ่าต้องหยุดมีดในมือแล้วค่อยๆหันไปมองอย่างสยองใจ คราวนี้คล้ายเสียงคนหนุ่มไม่ใช่คนแก่อีกแล้ว รู้ทันเล่ในการเอาตัวรอดของมนุษย์ ปลาไหลพวกนั้นต่างมุดน้ำหนีหาย พวกเจ้าโอหัง กล้าดียังไง มาทำลายสัตว์เลี้ยงของข้า เจ้าของน้ำเสียงเดินตามสันดอนกลางน้ำตรงเข้ามา ร่างกายดูหนุ่มฉกรรจ์ จ่าบุญหยิบระเบิดลูกสุดท้ายขึ้นมา แล้วเตือนให้ทุกคนหยุดตะลึง ให้วิ่งไปที่ประตูเมืองแกจะถ่วงเวลาให้นานแสนกลับมาตบบ่าแล้วเล็งปืน HK ในท่าพร้อมยิง ฉันมีวิชาลิงลม มันจับตัวไม่ได้ง่ายหรอก จ่าแกเองนั่นแหละรีบตามพวกเราไปเร็ว ไม่ต้องเกี่ยงกัน พวกแกทั้งหมด จะต้องลงไปในบ่อ เป็นอาหารปลา อีกไม่กี่ก้าวจะอยู่ในระยะปาระเบิด ป่าแตกดังครืน ตามด้วยเสียงฝีเท้าสะเทือนเลื่อนลั่น ร่างปราดเปรียวของวัวธนูพุ่งเข้ามาใช้ปลายเขาขวิดอสูรร้ายไปชนกับคนต้นไทรดังสนั่น และกระหน่ำแทงเขา เปิดโอกาสให้ทั้งสองคนรีบโกยอ้าวไม่คิดชีวิต สัตว์ร้ายทั้งสองชนิดกำลังต่อสู้ห้ามหันกันอยู่ จนไม้ใหญ่สะเทือน เป็นโอกาสดีของพวกคนทางนี้ จะหาทางหนีออกไปจากเมืองร้าง นานรู้สึกทึ่งวัวธนูไม่ได้ไร้ประโยชน์อย่างที่คิด อย่างน้อยก็ช่วยถ่วงเวลา คน10 คนวิ่งไปบนสันดอนกลางน้ำภายใต้เงื้อมเงาของต้นไทรใหญ่ อาศัยแสงจันทร์ที่เล็ดลอดลงมานำทาง หากไม่ระวังจะถลายลงไปในน้ำที่ปลาไหลผีหมกโคลนอยู่พร้อมจะจู่โจมได้ทันที ข้างหน้าเป็นลานโล่งมองเห็นเงาทะมึนของดงต้นสัก ที่ข้างทางเข้ามาในเมืองร้าง มีเพียงคูน้ำแคบๆขวางกัน จาบุญกับหนานแสนคิดเหมือนกัน หากวิ่งฝ่าไปให้เร็วปลาไหลผีในน้ำคงไม่ทันได้งับน่อง เสียงโดดลงน้ำดังโครมต่อแถวข้ามไปได้อย่างรวดเร็ว ปู่ใจสะดุดบางอย่างในน้ำมันคว้าข้อเท้าไว้จนล้มร้องเอะอะให้ช่วย พักพวกมาช่วยกันลากขึ้นมา ขนาดคนหลายคนช่วยกันยังต้องยื้อสุดแรง พอขึ้นมาบนฝั่งแทบผงะหลายศพลอยฟ่องตามขึ้นมาด้วย ล้วนที่ฝูงปลาไหลรุมดูดกินเลือดเนื้อมากมายราวกับตัวหนอน ปู่ใจถีบข้อมือศพที่จับข้อเท้าของตนออกได้แทบสิ้นสติ ศพถูกดูดเลือดและน้ำเหลืองจนแห้งเหลือเพียงหนังหุ้มกระดูก ดวงตาและฟันล่อนหลุดหมดแล้ว ในวงไฟฉายมีคนหนึ่งร้องขึ้น เมื่อจำเสื้อผ้าของศพได้มันคล้ายของคนหาย ศพน้อยใจ ต้องใช่แน่ เกิดยืนยันหนักแน่นพอมองหาให้ดีก็พบกับศพของไอ้นัน นอกนั้นสวมเครื่องแบบทหารของพวกผกค เกิดกับปู่ใจช่วยกันลากศพเพื่อนขึ้นมาบนฝั่งเพียงไม่กี่อึดใจ ศพอื่นก็ค่อยจมลงไปในโคลน ผิดธรรมชาติเพราะมันมีฝูงปลาไหลรุมกดลงไป มีคนหนึ่งทรุดเข่าลงไปโก่งคออาเจียน หากคืนนี้หนีออกไปจากเมืองร้างไม่ได้ จะต้องเป็นศพเลี้ยงปลาไหลผีเป็นแน่ จ่าบุญยืนตะลึงในรายงานข่าวบอกมาว่าฐานแห่งนี้มีกำลังพลมากถึง1 กองร้อย ใต้น้ำมีปลาไหลมากมาย จะต้องมีศพจมอยู่ทุกที่แน่ รู้แล้วว่าทำไมผีร้ายถึงมีพลังกล้าแข็งนักเมื่อดูดเลือดปลาไหล เพราะเลี้ยงจากศพอีกที เอาศพแอบไว้ก่อน ไว้เราค่อยกลับมาเผาอีกที ตอนนี้เราต้องเอาตัวให้รอดก่อน จ่าตบบ่าพวกเด็กหนุ่มที่มองอย่างสลดไปที่ร่างของเพื่อนที่มาตายอย่างอนาถ โชคดีที่หาศพพบ หมอกโรยตัวลงมาจากทุกทิศทาง ช่วงเวลาประมาณ 3:00 ถึงเช้า นานแสนยิ่งวิตก มันมาจากอำนาจของผีร้ายตนนั้น หรือธรรมชาติกลั่นแกล้งกันแน่ ประตูเมืองที่จับตาพอวิ่งไปถึง กลับเจอความว่างเปล่า เหมือนวิ่งวนอยู่ที่เดิม ลำพังตนเองไม่สามารถฝ่าออกไปได้แน่ นอกจากพ่อเฒ่าทองคำจะมาช่วย จ่าบุญวิ่งคุมท้ายคอยต้อนทุกคนให้รวมกลุ่มกันไว้ เห็นคนนำหยุดหันบรีหันขวาง รู้ว่าหลงวนเวียนอยู่ในเมืองร้างแน่แล้วถึงกับเข่าอ่อนแทบสุด ไม่มีทางออกไปจากเมืองร้างนี้ได้แน่ เราไม่มีทางหนีพ้นผีแก่ตัวนั้นแล้ว น้ำเสียงเหมือนท้อของนานแสน อย่าสิ้นหวังสิ อีกไม่กี่ชั่วโมงก็เช้าแล้ว ถ้าหากยังมีตะวันของวันพรุ่งนี้ ไม่มีทางสิ้นหวังแน่ มันจะสะกดเราได้ตลอดไป ให้มันรู้ไปสิ นานแสนหันมามองใบหน้าไร้อารมณ์ของจ่าบุญ เห็นแยกเขี้ยวให้ดู นึกขันได้มันคือรอยยิ้มนี่เอง เรื่องใจสู้ไม่มีถอยจริงๆขณะที่ผู้ติดตามแทบคลานกันแล้วเพราะวิ่งกันหนัก สองคนปรึกษากันจะต้องมุ่งหน้าไปที่เจดีย์ประตูเมืองอยู่ทิศเบื้องหน้าของเจดีย์ จากนั้นก็ช่วยกันหิ้วปีกคนที่วิ่งไม่ไหว จนเห็นแนวกำแพงเมืองอีกครั้ง ต่างมั่นใจจะต้องได้เจอกับประตูเมืองแน่นอนเพราะจำได้ไม่กี่ร้อยเมตรเท่านั้นจากที่เข้ามา เสียงสัตว์ร้ายสู้กันเงียบไปแล้ว เงียบเชียบจนน่ากลัว ทั้งหมดกลับมาที่ลานหน้าเจดีย์อีกครั้ง คราวนี้ซากศพได้หายไปหมดแล้ว จ่าบุญแน่ใจศพทั้งหมดจะต้องจมอยู่ในน้ำ นานแสนหันมานับจำนวนคน มองเด็กหนุ่มทั้งสามคนคือปู่จายเกิดมายังอยู่ครบเท่าคำเปิงสะบักสะบอมมากจากที่โดนพักพวกทุบตี ยังดีที่ช่วยกันหิ้วมาได้ที่เหลือก็ชายฉกรรจ์บึกบึนกันทั้งนั้นไม่น่าเป็นห่วงอะไร นานจะพาเราออกไปจากเมืองผีนี่ได้ไหม มีคนหนึ่งถามขึ้นคนถูกถามนึกขำกับตนเอง เป็นคนปลอบคนไม่เป็นด้วยสิ ไอ้ผีแก่นั้น ทำให้เรากลับมาที่เดิมอีกจนได้ เราไม่ได้กลับมาถึงนี่ได้เองหรอก จะต้องเป็นเล่ห์ของมัน ที่จะกักเราไว้ นานพูดสรุปโดยไม่เอาใจใคร ขณะที่ฟังเสียงหอบยาวของทุกคน พวกเด็กหนุ่มเผอิญเห็นบางอย่างในม่านหมอก แล้วชี้ชวนให้ดูจ่าบุญขยี้ตามอง มันอยู่ตำแหน่งที่มานั่งดูการละเล่นในครั้งแรก เพียงแต่ภาพลวงตาทำให้เห็นเป็นห้องครัว บอกได้ทันทีว่า มันเป็นฐานปฏิบัติการของทหาร และจะเป็นอื่นไม่ได้ถ้าไม่ใช่สิ่งปลูกสร้างของพวกผกค.ได้ทำเอาไว้ เมื่อไปถึงฐาน จ่าบุญสั่งให้ช่วยกันสำรวจหาอาวุธ หรือสิ่งของจำเป็นเอามาใช้รับมือศัตรู คลังแสงมีปืนกับเครื่องกระสุนอยู่ในลังไม้ถูกลำเลียงออกมา พอเปิดออกก็เป็นไปตามคาด มีปืนกับกระสุนพร้อม จ่าเป็นคนสอนวิธีใช้งานให้แต่ละคน หลายคนผ่านทหารมาแล้วเป็นคนสนิทของหนานแสนเองด้วย จึงไม่ยากอะไร ยกเว้นพวกเด็กหนุ่มกับเฒ่าคำเปิงที่มีอาการเก้ๆกังๆน่ากลัวจะทำปืนลั่นเสียก่อน พอเห็นดังนั้นหนานแสนเป่าปากดังเหวออย่างรู้สึกทึ่ง เพื่อนคงจะตัดสินใจแน่แล้วในภาวะคับขันเช่นนี้ มีความเป็นผู้นำสูง กล้าคิดกล้าตัดสินใจ ลำพังตนเองคนเดียวคงยอมแพ้ไปแล้ว เอาแน่หรือจ่า จะปักหลักสู้กับมันที่นี่ เราไม่มีทางเลือกแล้วนี่ ขืนวิ่งต่อไปจะเหนื่อยเปล่า มันไม่มีทางปล่อยเราไปง่ายแน่ แต่เราก็ไม่ยอมให้มันมาเชือดได้ง่ายเหมือนกัน